สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็มาทีมงานปังคง Channel ครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้เราก็มารีสอร์ทอีกที่หนึ่งครับ นี่ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าแล้วท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ค่อนข้างอาจจะเงียบเนาะวันนี้ครับ
ใช่ครับ
มาจุดนี้ครับ ผมขนลุกเลยครับท่านผู้ชมนี่ ครับ เราก็ก่อนอื่นเราก็ขออนุญาตในการถ่ายทำสถานที่แห่งนี้แล้วครับผม ครับ วันนี้เราก็มาสองคนครับผม ก็เวลาก็6 โมงกว่าแล้วเนาะ
ครับ 6 โมงครึ่งแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้
ลมก็ไม่มีครับท่านผู้ชมดูลมนิ่งเลยครับผม
มากครับลมนิ่ง
ที่เห็นก็ประมาณต้นไทรครับ ต้นไทรใหญ่สองต้นสามต้นครับผม ไปเดี๋ยวเราก็มาสำรวจดูเนาะจุดนี้ว่าเราจะเจออะไรอยู่ข้างหน้าเนาะเราไม่รู้ครับ เราต้องมาสองคนดีกว่า
ครับผมคนเดียวไม่ดี
ว่าคนเดียวอาจจะเสียวครับ
เดี๋ยว
จุดนี้ก็เป็นบ้านหลางของพนักงานครับ
ครับ
ครับไปเดี๋ยวเราก็จะเดินถ่ายไปจุดนู่นเนาะ ไปโอเคครับ ไป
ครับผมสวัสดี
ไปโอเคครับผมไปดูดีกว่าเนาะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่าง
ใช่ครับ
เป็นไปสองคนดีกว่า
มาเซลฟี่
ครับดูบรรยากาศแล้วท่านผู้ชมดูลมไม่มีเลยครับ นิ่งเลยครับ ผมนี่ต้นไทรที่เห็นเนาะต้นไทรต้นมะม่วงต้นลำไยครับนี่ลำไย
<coughs> นี่ก็เป็นบ้านพักพนักงานครับผม
ผมแปลกมาจุดนี้ลมไม่มีเลยครับ
นิ่งมากเลยครับทำบรรยากาศ
ฝั่งนี้ก็มีพวกรั้วเขากั้นเขตแล้วท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็เป็นร่องน้ำเนาะ
ร่องน้ำครับผม
ร่องน้ำให้น้ำไหลครับ
น้ำไหลลงไปข้างล่างครับ
ก็ร่องน้ำนี่ก็นานแล้วครับหลายปีเนาะพวกต้นไม้ก็มาขึ้นตามร่องน้ำเยอะมากท่านผู้ชมทำให้ดูแบบร้างไปเลย เป็นป่าเป็นอะไรไปเลย
กล้องกล้องมัว <laughs> ที่กล้องก่อนต่อครับผม
ไปนี่หลังเจอกระเป๋าเลยเว้ยเจอกระเป๋าแล้ว
ไปเลยพี่ดีมากพี่
นี่ครับท่านผู้ชม เราก็เดินมาอีกสักพักก็เจอกระเป๋าครับผมตะข่ายแบบกระเป๋าใส่เสื้อผ้าครับผมนี่ครับ แต่เราก็
ไม่ค่อยอยากเข้าสักเท่าไหร่ครับ
บอแต่เราก็ไม่ได้จับจับจับนี่ไงนี่ครับกระเป๋าครับไปโอ้ยขนลุกเลยเว้ยดูดิท่านผู้ชมขนลุกเลย มันบังเบงเกินหัวหน้าเกินไปหัวหน้าไปเนี่ยเดินตามทางเนี่ย
ครับผมมืดครึ้มสุดๆเลยครับ
เดี๋ยวเจรถมาไหมนะ
ไม่ได้มาเลย
เดี๋ยวเอามาไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียบอะไรเขาจะตาร์ทรถขึ้นเออไหลไม่ปังไหลจนนี้เลยไหลจอดตรงนี้เลยถึงแจ้งเออนั่นพูดเป็นไปหัวหน้าไป เนี่ยแจ้งกันแหละ
เกี่ยวนี้เนาะ
แจ้งกันแหละ
ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปก่อน ไปกันครับผม รับชมบริเวณด้านนี้ครับ
ครับไปทำชมไปต่อเนาะลุยต่อเพราะว่าทางนี้ก็มันจะไปสุด
ที่ไหนครับผม
ที่ไหนครับเนี่ย
ไหนครับ
ตรงนี้ก็ป่าครับเนี่ยป่าอันที่แสนสงบ โอ้ถ้าเจอแบบนี้ คนเดียวอย่าหันมาเลยครับผม อันตราย อันตรายจริงเนาะ
ครับ
นั่นก็เงียบเกินไป
เงียบมากเลยครับผม
เออ
บรรยากาศวังเวงมากครับ
ลมไม่มีเสียงแอะเลยเว้ย
ลมไม่มี ฝนก็ไม่ตก
ใช่ดูดิ โอ้โหมีแต่ต้นไทร
เดี๋ยวอะไร
เสียงนกเสียงนก
เดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นขยมเพราะล่ะ เฮียเฮีย กระโหลกกล่ำกันนะ
ครับดูดิครับรกร้างขนาดไหนครับผม ดู
โอ้ยครับเดินไปไหนไม่เจอแต่ต้นไทรต้นไทรใหญ่ๆนั่นเลยท่านผู้ชม
บรรยากาศอย่างนี้ก็หายากมากครับ
มืดเปล่าโอ้ เป็นตายไหม
เย็นเลย
เนี่ยก็ย้อนระแวงนี่แหละ
ใส่แว่นผู้ผ่านมาเถอะ
เฮ้ย ปังเจออะไรวะ
ฮะโอ้โห
โอ้นี่ครับผมเมื่อกี้เจอกระเป๋าครับวันนี้มาเจอที่นอนแล้วท่านผู้ชม
รู้หลัก
ตรงนี้นอนไปนอนลองนอนดู
ฮะแมวพี่
นี่ครับ
ไม่ดีมั้ง
ท่านผู้ชม เมื่อกี้เจอกระเป๋าเนาะวันนี้ก็
เจอที่นอน
เจอที่นอนอีก แล้วก็เจอขวดไวน์อีก นี่ครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นพอดี
คนไว้
ทำเป็นหน้าปกพอดีเลย เจียวเลย
ต้นเหรอ อ๋อเสียงรองเท้าเสียงรองเท้าโอ้เสียงรองเท้าครับ
บอกไง
วิ่งครับ
เตรียมวิ่งไง
เต็มวิ่ง ผมมา safety เลยครับคุณพี่
ไปหินเลย นี่ครับว่าเขาเอาเศษ ปูนมาทิ้งทางท่านผู้ชม
ครับ
ตอนนี้มีพวก เสาไฟท่านผู้ชม
เสาไฟฟ้าครับผม
ครับ
ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมเสาไฟฟ้านี้ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ
นี่ปวกปัง
แต่ว่าน่าจะใช้อะฮะ
ปวก นี่
เออ
เกิดอะไรขึ้นเป็นนี่อะไรช่วงฝนตก
นี่ครับ
มัน
ฝนตกบ่อยๆ
ย้ายรังไง
แต่ หาไม้กินนี่
จุดนี้ก็เป็นทางอ้อมครับท่านผู้ชม ทางอ้อม
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์มาครับผม เห็นอย่างไรบอกเห็น
โอ้ครับ แต่ฝั่งนู้นก็เป็นบ่อแน่นอนเนี่ยพี่ว่า
ใช่ครับนี่ตรงนี้เป็นบ่อ
เสาไฟครับตอนนี้ก็มันไม่มีแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ปล่อยร้างใส่เขาขโมยไปเปล่า ไม่เหลือแล้วเนาะถ้าบ้านหลังไม่มีใครอยู่เขาก็ต้องเงียบคงขโมยด้วยแหละ
ตามที่เลาะไปครับผม นี่เป็นคลองครับ
โอ้ยมีแต่ ต้นลำไยนั่นเลยนะ
ต้นลำไยเต็มเลย
เป็นคลองนะเป็นอะไร
ใช่
เดี๋ยวเราไม่ต้องลงไปดีกว่าวะ เดี๋ยวงูวะ
ลงไปไหม ป่าชื้นขนาดนี้
เสียวงูจริง
ฝนตกด้วยครับผม
นี่ก็ได้มันจะหน่อยก็ได้ ดูท่านผู้ชม
ดูทาง
โอ้เป็นบ่อร้างครับบ่อรก
บริเวณกว้างๆครับผม หน้าฝนครับตรงนี้ ลายครับ ต้นลำไยเต็มเลย
เนาะลำไยนี่นะ
เกี่ยว
ต้นลำไยได้พี่หวานนะใช่ไหมก็ใช่
เออ
มันเหมือนคล้ายๆกันนะ
คล้ายกันท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ก็ ฝากถามหน่อยครับอันนี้ต้นอะไรครับพอรู้ไหม บอกมาเป็นนาทีก็ได้ครับผมช่วงนาทีนี้อะไรประมาณนี้ครับ ก็บอกได้อยู่
ตอนนี้เรามาอยู่จุดนี้จุดหนึ่งครับผม เหมือนเดิมครับเงียบสงบเหมือนเดิม ได้ยินเสียงจักจั่น ปะเราเดินออกก็ยุง
ยุง
อันตรายครับเสียวงูครับ
ครับ กว้าง
มาเป็นมันก็หนารุ่นหนาเสียวหน่อย
โอ้พื้นที่เยอะมาก
ไป
รถแรงนะรถแรงอ่ะเนี่ย
โอ้ มีระเบิดท่อด้วย
ทันที่ทำไมวะเนี่ย ท่านผู้ชม มาลุ้นระทึกกันครับผมว่า
เขาลอยดันก็ดันทำไมวะเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ยุบด้วยนะ ดินยุบ
เพิ่งดันเพิ่งไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาอะไรไปทิ้งบ้าง
ทำไมวะ นี่ตรงนี้มันเหมือนเป็นบ่อนะดูดิ
ไม่หลุมเลย
โอ้เลยนะครับ
ครับดูครับผม
ตรงนี้ ดินใหม่ๆด้วย
นี่ครับ ท่านผู้ชม
เราแยกดิน
รอยจุดนี้รอยถมอะไรไม่แน่ใจครับ จะเป็นหลุมไม่ต้องเย่เนาะ
มันเป็นหลุมนะตรงเนี้ย
นี่ครับ หลุมฝังอะไรผมนี่
ไม่รู้ฝั่งอะไรครับ ต้องถอยก่อนนะ
บุ๊บลงไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเขาจะมาถมนี่
รอยดันนะเนี่ยเพราะว่าดูดิ
ใช่
ทางเข้ามานี่มันเป็นรอยดันเข้ามา
ลูกก็ถมอะไรถมวัวเปล่า
วัว
เนาะวัวนมวัวพี่วันเอาวะ เนาะพวกวัวพวกอะไรนะมั้งนี่ก็ตาย ฝั่งนู้นก็มี
วัวก็ตายเยอะเลยครับ
พวกฝั่งนู้นก็มีจอมปลวกอะท่านผู้ชมนู้นอยู่ข้างในนะครับ จอมปลวกไหม
เห็นนะครับผม
สูงเลยด้วยนะจอมปลวก
เห็นแล้ว
จอมปลวก ไป ไปโอเคครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราก็ตั้งกล้องจุดนี้ก่อนเนาะว่าข้างหน้าว่าเราจะเจออะไรท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ครับเราก็เดินมาสองคนท่านผู้ชม ไปจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทางโค้งครับรถวิ่งมาครับผม จุดนี้ครับ จะรถมาวิ่งชนอิสระ <laughs> ฮาเลย
ร้อยเลย ป่าเยอะมากเลย
ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆท่านผู้ชม
เยอะมากเลย
ไปโอ้ครับฝั่งนู้นโอ้ทางนี้
ตรงนี้
โอ้หนากลัวว่ะฝั่งนี้วะดูดิ
นี่ต้นอะไร
ต้นนี้ไป
โอ้สูงน่ากลัวมากเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ครับผมกึ่งกลางของรีสอร์ทร้างครับ อยู่กลางป่าครับ ก็ผมมองไปฝั่งนั้นก็เห็นต้นไม้ใหญ่ครับผม
ครับผม
ไม่รู้ว่าอาจจะมีสิ่งอะไรลึกลับเปล่าท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ขนลุกซู่ครับ โอ้มาขนลุกเลย ไป
ครับ
เรามองว่าเฮ้ยอะไรนั่นนะเฮ้ยโอ้นี่เป็นบ้านปูนว่ะนะ
เออบ้านปูน
โอ้โหฝั่งนี้จุดนี้วะมันวังเวงเลยวะไปเฮ้ยปัง
ครับ
ใครวะนั่นวะ
ไหนไหน
ฮะ
ไหน
เอากล้องซูมดู
ได้ได้ได้
กล้องซูม
ไปครับ
ใครอะ
ไหนไหน
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยลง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 ดูดิดูลงไปไปดูดิบังไอ้หายดิดูดูดิ
ไหวลูก
ไอ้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 ยังเกียร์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 ไปไป
ไปไปไปโอ้ยไหว
เป็นโป่งวะโอ้เกินไปหัวหน้าเนาะโอ้ยมามืดเลยมืดไปดูป่ะ จุดนี้ก็ได้ ก่อน รับเข้ามาได้ ครับ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ครับก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเนาะ ไม่รู้ว่า
ใช่ครับผม
เมื่อกี้ครับผมเดินไปกับ สองคนครับผมปังคุ้งครับผม
โอ้
พอดีเจอต้นไม้ใหญ่เนาะ ก็ได้ยินเสียงอะไรปุ๊บพอดีผม ให้น้องปังเนาะซูมดูเนาะ
ครับใช่ครับ
ซูมปุ๊บตอนนี้ เห็นอะไรแวบแวบแวบเนาะเลยผมก็ไม่เอะใจเนาะนึกว่าจะเป็นคนหรือเป็น สิ่งลี้ลับที่มองเห็น
สัตว์ร้ายครับผม
หรือว่าเป็นสัตว์ร้ายครับผม
ใช่ครับ
เลยผมก็วิ่งเอาตัวรอดเนาะ ครับผมนี่โหหอบมากครับผมนี่ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าแล้วท่านผู้ชมครับ
6:50แล้วครับผมตอนนี้ครับครับ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกจาก บริเวณรีสอร์ทร้างมาแล้วครับ
ครับผม
ก็มา
เหงื่อแตกเลย
นั่งพักอยู่จุดนี้ครับผมจุดทางออกครับ ครับอันตรายครับท่านผู้ชมก็
โอ้ ไม่น่าเลยดีนะมากันสองคนไม่งั้นถ้ามาคนเดียวนี่เรียบร้อยครับผม
ใคร ใช่ ใครเดินป่าเนาะคนเดียวระวังด้วยครับผมอันตรายครับ ก็ดูครับมีแต่ต้นไทรครับผมผมยังขนลุกเลยครับท่านผู้ชม
โอ้
ครับ
มาครับ
คลิปนี้ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
ที่รกร้างมา
ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผม ผมกับปังคุง ขอลำลา
channel ครับผม
เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากติดตามช่องปังคุง
ครับผม
Channel กับ
ครับผม
ตุ้ยพะเลาะ Channel ด้วยครับผม
ครับ
คลิปหน้าเราจะไปพิสูจน์อันไหนต่อฝากติดตามรับชมกันเลยผม คลิปนี้ก็สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ